การนำกระแสของสายทองแดงหรือสายคอยทั่วไป อันนี้ คือสาย ที่เป็นการนำกระแสจากเคเบิลคอย สวัสดีก่อนวันนี้ จะพามาดูของเล่นชิ้นหนึ่ง ซึ่งน่าจะถูกใจ FC ลูกเล็กหรือว่าเป็นชุดเล็กๆในงบหลักร้อยที่สามารถเพิ่มพลังได้แน่ มันก็คือเจ้า เคเบิลคอย เคเบิลคอยทำงานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะพาไปดูเลย ว่ามันจะเด็ดจริงหรือเปล่า เชิญ เขาแหละ แล้วเปิดอันนี้ก่อน on air ไฟไม่ติดไม่มีแรงทำ มีไฟแล้ว วันนี้ผมจะพามา test เจ้าสายคอยครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนเลยว่าสายคอย หรือสายไฟ มันเป็นเรื่องของการนำกระแส ไฟที่มันออกรุนแรงจากคอยแรงเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับมันจะต้องถูก ส่งต่อผ่าน สายซึ่งสายเนี่ยค่าการนำไฟที่ดีมันก็จะมีความเข้มของไฟแต่ถ้าเกิดคอยแรงและการนำไฟไม่ดีไปถึงหัวเทียนเนี่ยประสิทธิภาพมันก็จะถูกบั่นทอนลงอย่างเช่นอย่างนี้มาดูกูกลัวไฟช็อตเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นสายเคเบิลคอยอันนี้เป็นสายคอยทั่วๆไปครับจะพามาดูว่า คอยเท่ากันแต่กระแสที่นำไปสู่หัวเทียนมันให้อะไรเชิญรับชม อ่ะ นี่คือลักษณะของที่กลัวไฟช็อต การนำกระแสของสายทองแดงหรือสายคอยทั่วไป อันนี้ คือสาย ที่เป็นการนำกระแสจากเคเบิลคอย นะ หลายคนจะสงสัยว่าพี่ถ้ามันย้ายฝั่งมันจะเหมือนกันไหมอ่ะมาดู เป็นไง ย้ายฝั่งก็เหมือนกันเช่นเดียวกันครับมันก็เหมือนว่าเราใช้คอยตัวเดิม ตัวเดียวกันแต่การนำกระแสที่มันออกจากคอยไปสู่เทียนมันมีความเข้มและมีประสิทธิภาพของการนำไฟที่ดีขึ้นเนี่ย มันก็จะได้การจุดที่แม่นยำในทุกๆย่านรอบแล้วก็ไม่ส่งผลต่อกล่องหรือว่า IC อะไรในกล่องเพราะมันคือฉนวนนำไฟที่ดีนี่เป็นไง ตัวนี้อยากให้ลองใช้ดูครับกับคอยเดิมๆไม่ต้องไปเปลี่ยนคอยแล้วก็อุปกรณ์ของเขาก็จะมีเนี่ยตัดสายคอยออกแล้วเสียบพินปลั๊กย้ำสายแล้วเสียบได้เลย ก็สามารถติดตั้งได้เลยอันนี้ก็ไปเกาะกับกาวคอย สายดินลงดินไป เป็นอีกหนึ่ง item ครับที่ในราคาหลักร้อยบาท ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็แคปไปโพสต์ในไปสั่งซื้อ ในเพจ คุณจะได้ราคาพิเศษสุดๆที่ 599 บาทในชุดนี้นะครับ ก็ เชื่อว่ามันจะทำให้มีการจุดระเบิดที่ดี การเผาไหม้ที่ดี ประหยัดน้ำมันและเพิ่มความแรงได้โดยที่ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆ จาก การนำไฟที่ดี นี่ของเล่นใหม่ของเฮงสุพรรณครับ ก็ลองดู